โอเคนะครับ
เราต้องตั้ง
โอเคขออนุญาตแนะนำผมต้องตั้งเพราะว่ามันเดี๋ยวดูอ่านไม่รู้เรื่อง โอเคครับสวัสดีนะครับ ชื่อกอล์ฟนะครับ แสงชัยศรีเกษมนะครับ อาชีพนักธุรกิจส่วนตัวนะครับแฮชแท็กประจำตัวนะครับพ่อค้าพาเพียวนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามารู้จักกันนะครับ ผมก็เคยผ่านโปรแกรมเทปมานะครับ ลดไปทั้งหมด 24 กิโลนะครับ เข้าคอร์ส 3 เดือน แล้วก็ รักษาน้ำหนักต่อนะครับ ใช้เวลา 1 ปี ก็ได้หุ่นนี้เลยนะครับผม อันนี้คือช่องทางการติดต่อผมนะครับเผื่อใครยังไม่ได้เป็นเพื่อนกันนะครับ ก็มา add เฟซเป็นเพื่อนกันได้นะครับ ชื่อเฟซแสงชัยศรีเกษมนะครับผมลงตัวเลยครับ ผมก็จะมาเจอธุรกิจนี้ไม่ได้นะครับ ถ้าขาดผู้เปิดโอกาสนะครับ อันนี้คือพี่ป๊อปผู้เปิดโอกาสผมนะครับผมทำธุรกิจผลไม้ร่วมกันด้วยนะครับ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยนะครับ อีกคนนึงนะครับ ถ้าไม่มีพี่คู่นี้ก็ไม่มีผมในวันนี้นะครับ ขอขอบคุณพี่แซมและพี่น้ำหวานนะครับ ผู้เปิดโอกาสนะครับ ขอเสียงตบมือและกด88ให้พี่แซมด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมา พูดหัวข้อความเชื่อนะครับ หัวข้อแรกของผมก็คือความเชื่อ ในคนชวนนะครับผม ตัวนี้เป็น keyword สำคัญเลยในความรู้สึกของผมนะครับ เพราะว่า ถ้าเราไม่เชื่อในคนชวนนะครับ ต่อให้ธุรกิจดีแค่ไหน ต่อให้เขาพูดดีแค่ไหนนะครับ แต่ถ้าเราไม่เชื่อเขานะครับ เราก็ไม่สามารถเข้ามาอยู่ในธุรกิจได้ หรือไม่สามารถเปิดโอกาสให้ตัวเองได้นะครับ จุดแรกเนี่ยเป็นจุดสำคัญมากก็คือเชื่อในคนชวนนะครับ เราก็ต้องมาดูว่าคนชวนเนี่ยครับ มีความน่าเชื่อถือไหม เป็นคนดีไหม แล้วเขาเป็นคนที่ชอบทำธุรกิจ หรือเป็นคนขยันหรือเปล่าอะไรเงี้ย เราก็ดูหลาย ๆ อย่าง ดูแล้วพี่เขาอ่ะ เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคน แล้วก็เป็นคนที่ทำธุรกิจจริง ๆ นะครับผม เราก็เลยตัดสินใจเข้ามาดูโปรเจกต์นี้นะครับ ความเชื่อนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ที่เราต้องเชื่อนะครับ ผมไล่มาให้เป็นทั้งหมด 6 อย่าง ที่ผมเชื่อ อย่างแรกเลยที่ผมเชื่อก็คือ ผมเชื่อในตัวสินค้าครับ ว่าสินค้ามันดี เพราะว่าถ้าสินค้าไม่ดีอ่ะ ต่อให้อะไรที่มันดีหลาย ๆ อย่าง มันก็ไปต่อยาก สินค้าดีพิสูจน์ได้ ผมก็กินแล้วก็ใช้แล้วก็ศึกษาด้วยตัวเองนะครับ ด้วยใช้ระบบของเรานะครับ ศึกษา แล้วเราก็ได้เป็น ผลผลิตของเป็นผลผลิตของผลิตภัณฑ์นะครับ เราก็เปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยผลิตภัณฑ์นะครับผมแล้วก็ใช้สินค้าหลายๆอย่าง ของบริษัทนะครับ แล้วอย่างที่สองที่เราต้องเชื่อ ก็คือบริษัทนะครับ บริษัทเรานะครับ เป็นบริษัทอันดับหนึ่งนะครับไม่ใช่แค่ของไทยนะครับแต่เป็นอันดับหนึ่งของโลก มีความยิ่งใหญ่อยู่มานาน60 ปีแล้วนะครับในประเทศไทย เราก็มีดูแล้วมีความแบบน่าเชื่อถือ มีการเจริญเติบโตขึ้นทุกปีนะครับเราดูแนวโน้มแล้วถ้าเราอยู่กับธุรกิจเนี้ย เรามีโอกาสประสบความสำเร็จได้ครับ ด้วยความยิ่งใหญ่ของเขาและด้วยความที่เขา ผลิตของ ที่รักโลกด้วยนะครับรักษาสิ่งแวดล้อมอันนี้ที่ผมชอบและเขาก็คือมีการช่วยเหลือ มูลนิธิต่างๆ ในประเทศนะครับ และอย่างที่สามที่เราต้องเชื่ออีกนะครับ ก็คือแผนรายได้นะครับ ถ้าสินค้าดีแล้วบริษัทดีแล้วแต่ถ้าแผนรายได้ไม่ดี หรือมีการเปลี่ยนแผน เพื่อการจ่ายเราน้อยลงอย่างเงี้ยก็ไปไม่รอดเหมือนกันนะครับ แต่พอดี แผนเขามีแต่ปรับรายได้ให้เราได้มากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ แสดงว่าแผนเนี้ยดีมากและแสดงว่าบริษัท มีผลกำไรได้เยอะเขาเลยสามารถมาจ่ายให้เราได้เยอะ อย่างเงี้ยพอแผนดีอย่างเงี้ยพอเราเห็นแล้วเราก็กล้าไปบอกต่อ กล้าไปชวนคน เราก็เลยเหมือนแบบว่าเพิ่มความเชื่อในตัวเรานะครับ เราเลย มั่นใจในธุรกิจนะครับ อย่างที่สี่นะครับ ระบบนะครับเราต้องเชื่อในระบบนะครับ ถ้าทุกอย่างดีแต่เราไม่มีระบบที่ดีมารองรับ ธุรกิจ ก็สามารถล้มได้นะครับเพราะตัวระบบเนี่ยเป็นตัวนำทั้งหมดเลยนะครับ เป็นตัวเหมือนแบบปูพื้นคุมทั้งหมดเลยถ้าระบบไม่ดีอย่างเดียวไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการกระจายสินค้าเรื่องหาวัตถุดิบเรื่องจ่ายรายได้ทุกอย่าง ถ้าระบบไม่ดีหรือเรื่องการให้ความรู้ การสอนอะไรหลายๆอย่างนะครับถ้ามันไม่ดีหรือมันไม่เป็นระบบที่ คิดค้นมาแล้วโดยผู้นำนะครับ หรือมีคนทำตามแล้วก็ประสบความสำเร็จได้เนี่ย อันนี้ก็จะยากเหมือนกัน แสดงว่า เราก็ไม่สามารถทำได้แต่พอดีเราเห็นน่ะมีคนที่เขาใช้ระบบและทำตามระบบหลายๆคน หลากหลายอาชีพทำได้สำเร็จได้ จะเร็วจะช้าขึ้นอยู่ที่ตัวเราด้วยแต่พอเราเห็นระบบมันดีแบบนี้พอเราเชื่อเราก็ไปต่อนะครับ อย่างที่ห้านะครับก็คือเชื่อในผู้นำนะครับ ถ้าเราเจอผู้นำที่ดีตัดสินใจประสบความสำเร็จในธุรกิจ ไม่ว่าจะธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ เราก็มีโอกาสประสบความสำเร็จได้เพราะเรามีผู้นำที่ดีมีผู้นำที่มีประสบการณ์ และเขารู้ว่า จะนำเราไปทางไหนที่ประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้นนะครับ และอย่างที่6นะครับถ้าเราไม่เชื่ออย่างที่6เนี่ยเราก็จะไปต่อยากเพราะธุรกิจเราอ่ะไม่ใช่แค่เรื่องสินค้าธุรกิจเราคือธุรกิจของคนนะครับ ถ้าเราไม่เชื่อในผู้คนนะครับเราก็จะไม่กล้าออกไปแนะนำใคร เราก็จะไม่กล้าออกไปชวนใครนะครับเพราะเราไม่เชื่อ ว่าผู้คนมีศักยภาพ เราแค่ไม่รู้ว่าศักยภาพเขาอะถูกซ่อนไว้ที่ไหนเราสามารถชวนคนทุกคนได้ เพราะธุรกิจเราเปิดโอกาสให้หญิงชายทั่วโลกนะครับ สามารถเข้ามาทำธุรกิจได้ ถ้าเราเชื่อ6อย่างนี้เป็นตัวพื้นฐานนะครับ เราสามารถประสบความสำเร็จได้ง่ายนะครับ โอเคนะครับไปต่อ อีกอย่างหนึ่งที่ ผมเป็นคนทำธุรกิจส่วนตัวด้วยผมก็จะเข้าใจเรื่องนี้เลยนะครับถ้าเราไม่เข้าใจเรื่องนี้เราก็จะไปต่อยากนะครับคือ เข้าใจเรื่องธรรมชาติของธุรกิจนะครับ เข้าใจธรรมชาติของธุรกิจคืออะไรนะครับก็คือธุรกิจนะครับส่วนใหญ่อะ ไม่ว่าเราจะทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ มันจะมีการถูกปฏิเสธอยู่แล้ว ไม่ว่าเราจะขายของหรือเป็นงานบริการหรือเป็นอะไร ที่เกี่ยวกับธุรกิจอ่ะมีการดีลกับคนหรือมีการติดต่อกันนะครับทุกธุรกิจจะมีการปฏิเสธจะมีคนชอบแล้วก็มีคนไม่ชอบนะครับ เป็นธรรมดาครับบางคนเขาอาจจะไม่ได้ชอบหรือยังไม่ต้องการสิ่งที่เรานำเสนอณตอนนี้ เราก็ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากเพราะมันเป็นเรื่องธรรมชาติของธุรกิจ ถ้าเราเจอคนที่เขาเอากับเราด้วยเรานับเฉพาะคนที่เอาเราจะไม่นับคนที่ปฏิเสธ แต่เราจะไม่ทิ้งคนที่ปฏิเสธนะครับเพราะวันหนึ่งเขาอาจจะ เห็นด้วยกับเรา หรือสามารถ จะใช้สินค้าเราก็ได้หรืออยากจะมาทำธุรกิจกับเราก็ได้นะครับ อย่างที่สองนะครับ มีคนทำแล้วเลิก ไม่ว่าจะธุรกิจอะไรนะครับ ก็จะมีคนที่ทำได้ เป็นระยะเวลานานๆหรือทำแล้วเลิก เป็นธรรมดานะครับเพราะบางคนเขายังไม่เข้าใจหรือยังเรียนรู้ไม่มากพอ หรือบางทีเขาอาจจะมองแค่ ยอดเงินนะครับเขาไม่ได้มอง ว่าถ้าผลกำไรในระยะยาวเกิดอะไรคือไม่ได้มองภาพ ระยะยาว3 ปี 5 ปี 10 ปีไม่ได้มองเป็นธุรกิจ เขามองเป็นแค่งานนะครับเขาก็จะทำแป๊บๆแล้วเขาก็จะเลิกอันนี้เราไม่ต้องซีเรียสแสดงว่าเขายังไม่เข้าใจ หน้าที่เราก็คือทำความเข้าใจในตัวเขาแล้วก็ ทำยังไงก็ได้ให้เขาเข้าใจว่าธุรกิจเนี่ยมันต้องใช้เวลาสร้าง มันต้องมีเวลาให้เขา การจะสร้างธุรกิจเนี่ย ก็คือว่าถ้าจะสร้างเป็นธุรกิจก็เหมือนการเปรียบเทียบเหมือนการปลูกต้นไม้ครับ ถ้าเราปลูกต้นไม้ ต้นใหญ่ๆมันต้องใช้เวลานานนะครับกว่าจะเก็บผลผลิตได้แต่ถ้าเราปลูก ผักคะน้าหรือปลูกผัก ถั่วงอกหรืออะไรอย่างเงี้ยครับมันจะเก็บได้เร็ว พวกเนี้ย มันจะมองระยะสั้นแต่ของเราสร้างธุรกิจขนาดใหญ่ และธุรกิจเราหยุดทำแล้วสามารถมีรายได้เนี่ยมันต้องใช้เวลานาน ถ้าเราเข้าใจเรื่องนี้ เราจะไม่ล้มเลิกไปก่อนเราจะอดทนรอความสำเร็จได้ อย่างที่สามนะครับ เรื่องยอดขายนะครับมีขึ้นมีลงนะครับ ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ธุรกิจ ค้าขายหรือธุรกิจอะไรก็แล้วแต่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงแรม ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลนะครับหรืออะไรก็แล้วแต่หรือการขับรถทุกอย่างมันมีขึ้นมีลงนะครับเราไม่สามารถ control ได้ แต่ถ้าเรา จะ control ได้ก็คือเราก็ต้องขยันมากพอ และเราก็ต้องตั้งเป้าหมาย ว่าเราอยากได้เท่าไหร่และเราก็จะทำแต่ถ้าเราทำไม่ถึงเราก็แค่กลับมาดูว่าทำไมมันไม่ถึง เป็นธรรมชาติของธุรกิจถ้าเราเข้าใจเรื่องนี้ว่ายอดขายมันมีขึ้นมีลง เราก็จะไม่เฟลในช่วงที่ยอดตกแต่เราจะทำเพิ่มและเรียนรู้กับมันว่าทำไมมันลงนะครับ อย่างที่สี่นะครับผม ไม่ใช่ทุกคนนะครับจะชอบเหมือนเรา ทุกครั้งที่เราไปชวนคนนะครับ ทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ บางทีอ่ะเขาไม่ได้ชอบในสิ่งที่เราชอบหรือเขาไม่ได้อยากทำในสิ่งที่เราทำแต่เขาอาจจะอยากได้ผลลัพธ์ในสิ่งที่เราได้ แต่ถ้าเราเข้าใจเขา เราก็จะไม่เฟล ว่าเนี่ยออกไปชวนคนแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ทำธุรกิจกับเรา หรือออกไปหาหุ้นส่วนเนี่ยมาทำธุรกิจอ่ะการชวนคนมาทำธุรกิจเนี่ยเหมือนการหาหุ้นส่วนเข้ามาจอยธุรกิจ ถ้าวันวันหนึ่งอ่ะ เราบอกไปชวนมา10 คนแล้วไม่มีคนเห็นด้วยกับเราอ่ะเราก็ไม่ได้เสียอะไรด้วยเพราะธุรกิจเนี้ยเราไม่ได้ลงทุน เป็นจำนวนแบบเยอะๆร้อยล้านพันล้านอะไรเราลงทุนนิดเดียวและเราลงทุนก็ลงทุนกับตัวเองไม่ได้ไปลงทุนเป็นการสต็อกสินค้า เราไม่ต้องมีความเสี่ยงอะไร แต่ธุรกิจอื่นๆที่เราลงทุนแล้วอ่ะ และถ้าเราไปชวนคนแล้วไม่มีคนเอาอันนั้นน่าเฟลกว่า มันเลยทำให้ผมเข้าใจว่าธุรกิจเนี้ย มันเป็นธรรมชาติเลยว่าชวนคนแล้วอ่ะจะมีคนเอาแล้วก็ไม่มีคนเอา ผมถึงไปต่อได้ตลอดเลยนะครับ นี้เราจะไปต่อนะครับ อันนี้ก็สำคัญนะครับ ก็คือเราต้องรอคอย ความสำเร็จได้นะครับ เพราะเราจะสร้างธุรกิจขนาดใหญ่ และเราจะหยุดทำและมีรายได้เราต้องสร้างระบบให้เสร็จนะครับ ธุรกิจเราก็ต้องใช้เวลา ไม่ว่าจะทำธุรกิจเล็กหรือใหญ่ ถ้าอยากจะเซตระบบให้เสร็จ เราก็ต้องใช้เวลา ถ้าสมมติเรามีธุรกิจส่วนตัว ถ้าเราอยากจะหยุด และหาคนอื่นมาแทน เราก็ต้องดูคนอีก สอนคนให้เขาทำเป็น แล้วก็มาทำแทนเรา หาระบบมาลงที่ร้าน เพื่อให้ระบบการเงินเสถียร มีผู้จัดการ แต่เนี้ยมันเป็นธุรกิจ อุปโภคบริโภคขนาดใหญ่ มีมูลค่าเป็นล้านๆอย่างเงี้ย เราก็ต้องใช้เวลาสร้าง เราก็ต้องเข้าใจว่าทุกๆคนน่ะ ไม่ได้เจอคนเร็ว แล้วทุกๆคนนะครับ ออกไปไม่ได้เจอคนเอาด้วยทุกคนนะครับ เราก็ต้องใช้เวลาสะสมคน ใช้เวลาพัฒนาเขาพัฒนาตัวเอง เพื่อให้ธุรกิจเราค่อยๆเติบโต สะสมไปเรื่อยๆ ถ้าเราเข้าใจเรื่องนี้แล้วอดทนรอได้ เราก็จะประสบความสำเร็จแบบมั่นคง และไร้กังวลนะครับ อันนี้คือที่สิ่งที่ผมเข้าใจแล้วก็ ทำตลอดคิดแบบนี้ตลอด และอีกอย่างหนึ่งสิ่งที่ผมรู้สึกได้ถ้าจะขาดกำลังใจปุ๊บผมก็ จะไม่ขาดบรรยากาศนะครับ ผมจะเข้าไม่ว่าจะเป็นทั้งเข้าเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นทั้งซูมออฟไลน์ออนไลน์ผมเรียนรู้หมดเข้าอยู่ในบรรยากาศ อยู่ใกล้ๆคนสำเร็จ อยู่รวมกับคนที่เขาคิดเหมือนเรา เราจะได้พลังได้แนวคิดได้แนวทาง แล้วเวลาเนี้ยเราก็สามารถไปต่อได้เราก็จะได้กำลังใจเพราะทุกๆคนก็เจอปัญหาแบบที่เราเจอนี่แหละ เราเจออะไรมาบางคนอาจจะเจอหนักกว่าเรา เราอาจจะเจอมาเล็กน้อยมากแต่เรารู้สึกมันใหญ่ถ้าเราอยู่คนเดียวแต่ถ้าเรามาอยู่ในกลุ่มอยู่ในบรรยากาศ ทุกคนที่ตัดสินใจสำเร็จไปเหมือนเราเนี่ย เราจะรู้เลยว่าปัญหาที่เราเจอแต่ละครั้งมันเล็กน้อยมาก เวลาเราเจอปัญหาเราก็แค่เข้ามาเรียนรู้แล้วก็ปรึกษาผู้นำแล้วก็ไปต่อ ธุรกิจเราก็ สามารถขยายและเติบโตได้นะ อันนี้ก็คืองานที่ผ่านมานะครับก็อีกงานหนึ่งที่สร้างพลังและกำลังใจให้นะครับ คืองาน Connect หรืองานแคมป์นะครับ อันนี้เราก็ไม่ควรขาดถ้าเรามาติดต่อกัน10 ครั้งนะครับสำเร็จแน่นอนทุกคนนะครับผม อันนี้เราก็เพิ่งกลับมาจากงานนี้นะครับทุกคน รับพลังกันไปเยอะครับ นี่ก็เป็นงานประจำปีของกลุ่มนะครับงานนี้ก็จะให้พลังให้ความรู้ ให้แรงบันดาลใจให้เทคนิคให้ข้อมูลให้เราเห็นภาพใหญ่นะครับ ถ้าเราใช้ เครื่องมือแบบนี้เป็น เราก็สามารถมีพลังไปต่อได้และธุรกิจเราก็สามารถขยายได้ แล้วก็มีผู้คนมากมายนะครับรอแบ่งปัน เราอยู่นะครับเราไม่ต้องกลัวนะครับเราไม่ได้อยู่คนเดียวเราไม่ได้เดินคนเดียวนะครับในธุรกิจ ยังมีพี่ๆที่ประสบความสำเร็จไปก่อนเรา คอยเป็นกำลังใจให้เราคอยรอเราประสบความสำเร็จ ไปอยู่กับพี่ๆเขานะครับผม ได้เห็นแล้วผมก็ได้เห็นความตั้งใจนะครับของผู้นำนะครับ ที่คิดโปรแกรม หรือคิดระบบขึ้นมาเพื่อพัฒนาเรา เพื่อพัฒนาระบบให้ดีขึ้นให้มันง่ายขึ้นให้สำเร็จได้เร็วขึ้น เหมือนตัวอย่างวันนี้ที่เห็นนะครับ ไม่ว่าเราจะมาก่อนหรือมาหลังนะครับถ้าเราตั้งใจ และเราเชื่อคนที่ประสบความสำเร็จก่อน เราก็สามารถประสบความสำเร็จได้เร็วกว่า เพราะเราวัดกันที่อายุนะครับเราไม่ได้วัดกันที่เวลานะครับ ถ้าเราสำเร็จตอนที่อายุยังน้อยเราจะมีเวลาใช้ชีวิตเยอะ เราจึงต้องรีบ ประสบความสำเร็จนะครับ เพื่อให้เป็นความตั้งใจ ของผู้นำให้เป็นของเราให้เป็นจริงนะครับผม โอเคครับ ครับขอบคุณครับที่ให้มาแบ่งปันวันนี้นะครับขอบคุณมากครับขอขึ้นไมค์ให้กับ MC ครับผมสวัสดีครับ
ขอเสียงตบมือให้กับ